สวัสดีครับ Excel ไฟล์ Excel ตัวอย่างที่ตอบโจทย์ธุรกิจของคุณนะครับ วันนี้ลองมาสร้างไฟล์บน Google Sheet บ้างนะครับ ไฟล์นี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการบันทึกการจัดซื้อแล้วก็ติดตามผลนะครับ โดยที่จะให้ผู้ขอซื้อเนี่ยกรอกรายการเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อก็สามารถที่จะเข้ามาอัปเดตรายการในไฟล์นี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเมนูสำหรับสรุปรายการขอซื้อทั้งหมดนะครับ วิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ในนี้นะครับผมมีการเขียนเอานำโค้ดที่ได้นะครับมาวางไว้นะครับ จากนั้นนะครับตอนที่ได้ไฟล์ไปนะครับ ก็อาจจะต้องมีการ authorize นะครับ ก็ว่าจะเข้า Gmail หรือของเราหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะเข้ามาใช้งาน ก็ถ้ามันดูเหมือนเป็นไวรัสอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องกดว่ายอมรับนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าสู่ Gmail ของเรานะครับ วิธีใช้งานก็คือนี่ไฟล์ของ Google Sheet ตัวนี้นะครับ อันดับแรกสำหรับผู้ขอซื้อก็มากรอกตรงนี้นะครับ กดปุ๊บมันจะวิ่งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่ตรงนี้ผมมี demo อยู่ประมาณ 5 รายการนะครับ ผมขอวันที่วันนี้ละกันนะครับ สมมุติผมใส่ 21-11-2025 นะครับปุ๊บไอ้ตรง Request ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเองนะครับ จากนั้นครับเราใส่ชื่อผู้ขอก็ได้นะครับ อาจจะเป็นครูเอกนะครับขออะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มหน่อย ขอเป็นสมมติครูเอกครูพละนะครับ ขอลูกฟุตบอล 10 ลูกนะครับ ต้องการใช้ 30/11/2025 นะครับ เหมือนกันนะครับ อาจจะ Copy มาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเลขที่ 7 ก็เป็นครูเอกเหมือนกันนะครับ เป็นลูกวอลเลย์บอลนะครับ ลูกเปตองแล้วกัน 10 ชุดอย่างนี้นะครับ ต้องการใช้เหมือนกันนะครับหมายเหตุงานกีฬานะครับ งานกีฬาปุ๊บอย่างนี้นะครับ ตรงก้อนพวกนี้เราก็รอจะซื้อละนะครับ เราก็จะมีรายการของเราไว้ ทีนี้ในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะซื้อเวลาเราเอาของรายการที่อนุมัตินะครับ เป็น paper ไปให้จัดซื้อ จัดซื้อก็เข้ามานะครับ ก็มาดูรายการสำหรับจัดซื้อปุ๊บจะซื้อคลิกเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเห็นแล้วนะครับ ของงานที่ยังไม่มีสถานะงานกีฬาอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆก็ทำไว้อยู่ด้วยกันก็ได้ครับ แต่ตรงนี้ผมแยกผู้ขอกับจะซื้อไว้นะครับ ทีนี้จะซื้อมาถึงก็ดูเลขที่ request โอเค ก็อาจจะแบบว่าขอใบเสนอราคา ส่วนอันนี้ก็กำลังจะซื้ออย่างนี้นะครับ วันที่ก็จะขึ้น auto นะ แล้วก็อาจจะบอกว่ารออีกเจ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นก็บอกว่า รับของวันที่ 29-11-25 อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูปุ๊บนะฮะย้อนกลับมาดูส่วนของผู้ขอก็นี่ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นรายการแล้วนะครับ มันก็ auto link มานะครับ ทีนี้ พอ ระหว่างวันเราก็มาดูตรงนี้ได้ครับ กดคลิกสรุปรายการนี่มันก็จะมีรับของเรียบร้อย 2 รายการรอของ 1 อื่นๆ 1กำลังจะซื้อ 2 ถ้าเราบอกว่าเราอยากดูกำลังจะซื้อปุ๊บนี่รายการไหนบ้างก็จะมีมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ วันที่ขอตรงนี้นะครับ 21 มันก็ยังพอมา แต่ถ้าเรามาแล้วเราบอกว่า 20-11-25 นี้นะครับ มันก็จะไม่มีนะครับ แต่เราใส่ 21-11-25 ปุ๊บ มันจะขึ้นมาแค่รายการเดียว แต่ตรงนี้มี 2 รายการกำลังจะซื้อเนี่ย ก็สามารถไปดูสถานะได้ว่าจริงๆแล้วกำลังจัดซื้อมี 2 รายการ มีอันนึงมันวันที่ 25 นะ วันที่ขอนะ อันนี้คือผมลองสลับวันที่ดูนะครับ เราก็ต้องอาจจะเป็นถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ปุ๊บรายการก็จะขึ้น 2 รายการตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถมาดูว่ารายการเป็นยังไงแล้วสถานะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ รายการทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ แต่รายการทั้งหมดนี้ก็คือดูทั้งจัดซื้อนี้เลยนะครับ ก็มีทั้ง 7 รายการนี้แหละนะครับ ส่วน ต่อก็ เราก็ส่งลิงก์นะครับ หมายถึงว่าเราก็อาจจะแชร์ลิงก์หรือ Copy ลิงก์เนี่ยส่งไปให้กับ ทางจัดซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ดูรายการ ให้เขาได้รู้ว่ามีรายการใหม่เข้ามานะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็สามารถมาดูได้ ลองดูครับ อันนี้เป็นแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็จะทำบน Google Sheet เพื่อให้สามารถใช้งานได้หลายๆคนนะครับ ส่วนที่แบบว่าสมมุติว่าเราบอกว่าถ้าอยากจะไปอ่ะ อันนี้มันเป็น edit แล้วต้องโทษทีครับ พอดีถ้าอยากจะไป ต้องหรือว่าถ้าแบบจริงๆมันก็เป็นชีตเนาะแค่คลิกที่ชีตก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นแบบเหมือนเป็นฟอร์มแล้วกันนะครับ ลองดูครับว่าลองนำมาใช้ดูแล้วติดตรงไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ